มาแล้วเลขแมงปอ อ.พี เลขสาวไทยใบสรุป 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของแอดแมงปอกันก่อนเลยนะคะ 1 สิงหาคม 67 นี้ชุด 3 ตัวบน 307 308 406 416 417 418 นะคะ เน้นๆคือดอกจันเนาะค่ะ 307 308 416 417 เด้อค่ะพี่น้อง ชุด 2 ตัวบนและล่างนะคะ 07 08 06 05 04 16 17 18 และ 96 เนาะค่ะ ดอกจันไว้ที่ 07 08 05 16 และ 17 นะคะ และก็มาถึงชุดสรุปพิเศษนะคะ 1 สิงหาคม 67 นี้ แอดแมงปอบอกว่าเด่นที่ 7 1 และ 0 นะคะ ฟันไปที่เลข 0 เนาะค่ะ 3 ตัว 407 307 308 นะคะ 05 06 07 08 และ 16 นะคะ ชุดรวยนะคะ 307 07 16 ว่าสั้นค่ะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์พีนะคะ 1 เดือน 8 67 อาจารย์พีบอกว่าบนนะคะ 13 18 93 98 นะคะ ล่างนะคะ 15 19 09 และ 95 เนาะค่ะ ชุดต่อมาชุดนี้เป็นแนวทางนะคะของแอดปัญญาแอดประเสริฐเนาะค่ะ เลขออกวันพฤหัสเด้อครับเพิ่นว่าเนาะค่ะ มี 94 75 63 54 17 และ 09 นะคะ 63 จะมาอีกหรือเปล่าคะพี่น้อง หลายเจ้าหลายสำนักก็มีมาให้เห็นอยู่นะคะสำหรับ 6336 เนาะค่ะ เพราะว่านะคะ เด่นที่ 6 กับ 3 เนาะค่ะ มีหลายท่านและก็มี 4 ด้วยนะคะ ที่เด่นตรงกันเยอะมากๆเลยเนาะค่ะ มารอลุ้นกันนะคะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ เด่นบนก่อนนะคะคือ 5 กับ 8 เนาะค่ะ 05 15 85 98 นะคะสำหรับวงกลมไว้ 95 08 18 และ 88 เป็นชุดรองนะคะ ชุด 3 ตัวมี 005 205 605 และ 905 เนาะค่ะ ล่างนะคะเด่นที่ 8 และ 7 นะคะ 18 68 71 76 เป็นชุดตัวเลขที่วงกลมไว้เนาะค่ะ 08 70 98 และ 78 เป็นชุดสำรองนะคะ และก็มาดูขนมไทยนะคะ ชุดเน้นเม็ดเดียวของแอดกอนเกมแอดนัทนันนะคะ ขนมไทย 1 เดือน 8 67 นี้เม็ดเดียว 3 ตัวคือ 128 ค่ะ 12 18 และก็ 28 นะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นของแอดสาวน้อยนะคะ แนวทางนี้บอกว่ารัฐบาลงวดวันที่ 1 เดือน 8 67 นี้จะมี 93 และ 06 เนาะค่ะ 50 50 รู้สึกว่าจะเป็นตัวน้อยกว่าเพื่อนเนาะค่ะพี่น้อง 593 และ 906 เนาะค่ะสำหรับชุด 3 ตัว 593 และ 906 ค่ะ 593 เคยมาแล้วนะคะ 93 ก็เคยมาเนาะค่ะ 06 ก็เคยมา มารอลุ้นกันนะคะว่า 50 จะมาหรือเปล่านะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางในกลุ่มแชทไลน์นะคะ แม่อาจารย์เต่า 88 วันที่ 1 สิงหาคม 67 นี้นะคะ ถามว่าได้ตัวใดลูกลาเนาะค่ะพี่น้อง 4 และ 8 เนาะค่ะ เพิ่นว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้อง ชุด 3 ตัว 285 นะคะ 28 25 85 เนาะค่ะ และ 458 นะคะ 45 48 และ 58 เนาะค่ะ มันมานเด้อลูกเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์เต่าก็เคยเข้านะคะ และส่วนนี้เป็นแชทไลน์นะคะ แม่น้องแชมป์เนาะค่ะ 1 สิงหาคม 67 มักตัวใดลูกเพิ่นว่าเนาะค่ะ มัก 8 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้เพิ่นว่าเนาะค่ะ 1 สิงหาคม 67 82 84 85 87 นะคะ 46 48 และ 25 เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็ว่าหมานๆไปนำกันเด้อลูกหลาเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง หมานๆไปนำกันครับแม่พะนะ กะให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนหมานๆไปนำกันคือกันเนาะค่ะ ต่อที่แนวทางนะคะของแอดชลดานะคะ 1 เดือน 8 67 นี้นะคะ เด่นที่เลข 1 นะคะ 14 15 16 17 18 และ 19 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของน้าอ้วนนะคะ ไทยงวดวันที่ 1 เดือน 8 67 นี้ 41 40 49 48 52 51 50 59 นะคะ เน้นที่ 41 40 51 50 นะคะ ชุด 3 ตัว 640 651 และ 650 นะคะ ส่วนแนวทางชุดตัดเน้นๆของแอดนาอ้วนก็คือ 640 และ 650 นะคะ 4004 จะมาอีกหรือเปล่าเนาะค่ะ 5005 ก็รอลุ้นนะคะ อั้นมาทั้งปีเนาะค่ะสำหรับ 5005 จะมาไหมในงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของน้าอ้วนนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ไม่มาทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ งวดนี้เราก็มารอลุ้นกันนะคะน้าอ้วนให้ 4 2 และ 5 นะคะ มาต่อกันที่นะคะปิดท้ายนะคะสำหรับแนวทางสาวไทยนะคะ สาวไทยชุด 3 ตัวชุดสรุปเนาะค่ะ นั่นก็คือ 637 และ 526 นะคะ ตัดออกมาก็จะได้ 37 นะคะ แล้วก็ 26 เนาะค่ะ ที่งวดแล้วนี้เพิ่นให้ 521 นะคะ และตัด 21 เนาะค่ะพี่น้อง เราก็พิจารณากันดูนะคะ ว่ามักว่าชอบกันหรือเปล่าเนาะค่ะ เพราะว่าที่ให้มาทุกท่านทุกอาจารย์ล้วนเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ